กราบสวัสดีชาวไทยทุกๆคนเลยและกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire ทุกๆท่านนะฮะ วันนี้นะครับผมก็เข้าเกมมานะครับกดดูตรงอ่า map สี่ วี สี่ มันขึ้นว่า จะ re-rank ใน สามถึงสี่ วันข้างหน้านี้นะครับผมก็เลย อยากจะลองเล่นกันอีกสักรอบหนึ่งนะว่า จะตึงสักแค่ไหนนะครับเพราะว่ามันจะ re-rank แล้วเราก็อยากจะลองเล่นดูอีกสักรอบหนึ่งเนาะ ไปเดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับทุกคน มาเกมแรกครับทุกคนเดี๋ยวเราจะซื้อเป็นปืนลูดอีกเช่นเคยนะครับผม เห็นหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับผมก็จะใช้เป็นปืนลูดซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าใช้เป็นปืนไอทีละนัดอันนั้นอะแต่มันยิงเจ็บจริงนะผมเห็นเขาเล่นกันอยู่แต่ผมเล่นไม่ถนัดนะครับก็นี่แหละ ใช้เป็นปืนลูดเอาเนาะ มาเกมแรก เพื่อนดันเลยจังหวะนี้ เต็งด้วยนะ มามามาเพื่อนขึ้นมาเลยเพื่อน อุ้ยไอเสื้อขาว เฮ้ย บอทเหรอ เล่นแรงมันมีบอทได้ด้วยเหรอทุกคน เอาดี อีกตัวหนึ่งเพื่อน น่าจะบอทจริงๆแล้วแหละยืนให้ยิงอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่จริงๆไม่น่ามีบอทนะทุกคน จี เอ็ม ปรับด่วนนะครับ แรงมันมีบอทได้ยังไงงงจัดเกมนี้ เดี๋ยวจะลองเล่นปืนเอ่ออันนี้แล้วกันเนาะไม่เคยได้เล่นนะครับ เห็นเขาบอกว่ามันปรับได้สองแบบนะทุกคน จะลองเล่นดูว่ามันเป็นยังไง มันจะปรับได้ แรงกับไม่แรงเอ้ยระยะไกลกับระยะใกล้นะ เออแรงก็ไม่แรงก็มันก็แรงเหมือนเดิมนะครับ มันอยู่ที่ปืนนะไป เกมนี้โอ้โหเพื่อน โอ้ยยืนให้ยิงเลยโอ้ย เอาลงไปแล้วตัวหนึ่งเอาดาว ก็ได้อยู่เด้อ ซ้ำไปก่อนเด้อ ซ้ำไปก่อนเด้อ เพื่อนดันไปเลยเพื่อน ไม่ตึงหรอก นี่ไงเพื่อนดันจริงด้วยประเด็น ของแท้เกมนี้ ไม่ใช่นะไม่ใช่ของแท้เลยนะเจอบอทครับ ลงแรง สี่ วี สี่ เดี๋ยวเจอบอทงงมาก ฮัลโหล ไปเดี๋ยวเราซื้อเป็น ยู เอ็ม พี นะฮะ ยู เอ็ม พี ห้า นะผมเรียกถูกนะเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดว่าใครมองไม่ทันก็ไปดูได้นะ ผมว่าผมเรียกถูกแล้วนะเออเดี๋ยวอาจจะมีแบบมีคนมาคอมเมนต์ว่าผมเรียกผิดเรียกถูกนะ
Okay.
โอเคไป เดี๋ยวเราจะ โอ้มีอันนี้ด้วย AirDrop เดี๋ยวลองไปดู AirDrop ก่อน น่าจะอยู่ด้านหน้านะตัว เพื่อนดันไปเลยเพื่อน ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ เอาไปก่อนหัวหนึ่ง โอ้ยเกือบแตก เอาไปก่อนหัวหนึ่ง เอาอีก เอาอีก จะหนีไปไหนจ๊ะ เหลืออีกตัวหนึ่งนะเพื่อน เอาไปไหนแล้วนี่ ระวังวงมาเด้อนั่นไงว่าแล้ววงจริงด้วย สงสัยจะเข้าวงเลยแต่เข้าไม่ได้ ทำไมบอทมันแต่งตัวโหดจังทุกคนแต่งตัวก็ถือว่าใช้ได้นะ ไปผมจะไม่ซื้อของแล้วกันเนาะเพราะว่า ผมใช้แค่ปืนสองกระบอกนี้ก็ยิงได้ละเนาะ แต่เมื่อกี้นี่งงมากนะ ทำไมบอทมันแต่งตัวโหดจังถ้าเป็นบอทปกติมันต้อง มันต้องแต่งตัวไก่ๆนะทุกคนใช่ไหม อันนี้มันแต่งตัวแบบเหมือนมันเป็นสายเติมนะครับแต่เหมือนกับแบบว่าเน็ตมันหลุดนะฮะทุกคน ไปเดี๋ยวเกมนี้เราจะออก ตรงกลางแล้วกันเนาะ โอ้ยเปิดจุดมาเลย วิ่งเลยวิ่งเลยจังหวะนี้ เอาก่อนอุ้ยไม่ตาย ไม่ตายได้ไง โอ้โห บอทตั้งให้บอเอาไปก่อน อีกตัวหนึ่ง เอาหัวไปกินเลยน้อง โอ้โหแล้วใครตั้งให้บอเยอะแยะ อีกตัวหนึ่ง เอาให้หมดเอาให้หมดเกมนี้บอกเลยเอาให้หมดครับผม ตึงจัดเกมนี้เอาให้หมดทุกตัวนะไม่ว่าจะเป็นบอทหรือจะเป็นอะไรก็ตาม ยิงให้หมด ยิงหมดไม่สนลูกใคร สุดยอดอยู่แล้วไปเดี๋ยวไปดู โอ้โห เอ็ม วี พี ด้วย ของแท้ครับทุกคนสิบเอ็ด คิว damage สองพันเก้าร้อย นะครับ ก็โอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกระทืบไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วย เดี๋ยว อี พี หน้าเราไปทำอะไรกันต่อรอติดตามชมคลิปทุกคนนะครับผม ไป